ต้อนรับเข้าสู่ Luxman Thailand ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Motor Show นะครับ อยู่กับน้องเมนนะครับ
สวัสดีครับมูดมินิ
มินิวันนี้น้องเมนจะมาพาชมนะครับ เจ้า MINI John Cooper Works ตัวไฟฟ้า
ครับผม
นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด เดี๋ยวภายนอกภายในรถตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีการขับนะที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ความแตกต่างเป็นไง ไฟฟ้า
เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยครับ
อ่ะ
ด้านหน้าเนี่ยได้เรื่องของกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ครับ ซึ่งเป็นของ John Cooper Works แล้วก็ตัวดีไซน์ของ bumper นะครับ ที่เขามีความสปอร์ตมากขึ้น
อ่ะ
ครับ รวมถึงคันนี้นะครับผมถ้าเราเห็นด้านหน้าสุดเลย อันนี้ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ เข้ามาแล้ว
เอ
ด้านข้างครับผมติดโลโก้ John Cooper Works
โลโก้นี่อ่าเป็นลายเดียวกับสติ๊กเกอร์ด้วยเนี่ยนะได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนี้นะครับ สวยงามฮะกราฟิก ไฟหน้า
ไฟหน้าครับ เป็น Signature Light
ยังเป็น กลมอยู่
ครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบคลาสสิก ซึ่งเขาเปลี่ยนดีไซน์ได้ สาม รูปแบบเลย
อ่า
จะมีตั้งแต่ตัวคลาสสิก Favor แล้วก็ John Cooper Works
อ่า
ตามรุ่นเลย
ตามรุ่นตามรุ่นนะครับ ตัวชุดแต่งนี่เป็นไงเฉพาะรุ่นเลยนะ
เฉพาะรุ่นเลย ซึ่งรอบคันเลย
รอบคันนะครับ
ครับดีไซน์ John Cooper Works
ล้อนี่ก็ เฉพาะรุ่น
ล้อเฉพาะรุ่นครับ ล้อใช้เป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผม John Cooper Works คาลิเปอร์สีแดง
เออ ไรเปอร์มี John Cooper Works ด้วยนะครับนี่นะครับ ยางขนาด สองสองห้า
สี่สิบ อาร์ สิบแปด ครับ
มาตรงนี้ก็เป็นสีแดง
ตัวนี้ก็จะมีเรื่องของกล้องรอบคันที่ติดเข้ามา
กล้องรอบคัน แล้วก็หลังคาแดง
ครับ ตัวหลังคานะครับ มีเพิ่มของ Panoramic Sky Lounge เข้ามา ก็จะเป็นหลังคารวมถึงตัวม่านที่เป็นไฟฟ้านะครับ
ประตูเป็น aerodynamic นะครับ ก็เหมือน เอส ซี อ่ะ
เหมือนกันครับผม
เหมือนกันแล้วสเกิร์ตก็มีนะสเกิร์ต
ตัวนี้เฉพาะรุ่น
เฉพาะรุ่น
ที่ติดเข้ามา โอเคมาที่ด้านหลังครับ ด้านหลังนี่
อันนี้เจ๋ง
สวยมาก
อันนี้ชอบ
ถ้าเราเริ่มจากข้างบนเลยครับ ข้างบนก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์ดีไซน์ John Cooper Works
อันนี้จำได้ว่าอยู่ในรถต้นแบบนะครับ มีไฟเบรกตรงที่สามปันฝน
การ ปัดน้ำฝน
นะครับ
ลงมาด้านล่างก็จะเป็นคูเปอร์นะครับ John Cooper Works ตรงนี้
อันนี้ไม่ใช่ไฟนะ
ไม่ใช่ไฟครับ
อันนี้เป็นธรรมดานะครับ แต่ที่ชอบสติ๊กเกอร์ตัวนี้
แล้วก็ ตรงนี้เลย
อ่ารถสีเงานะดำเงานะ แล้วก็ตรงนี้ตัดสติ๊กเกอร์ดำด้านนะครับมาให้ฉลุดำเงาไว้นะครับ ไล่โทนสวยนะฮะ
แล้วก็ด้านหลังครับ
ทั้ง
ด้านล่างนี้จะเป็น bumper
ด้านล่าง diffuser
ครับ ของเฉพาะรุ่น John Cooper Works Electric
อ่า ตัวอื่นไม่มีไม่เหมือน
ไม่มีครับ ไฟท้าย
ไฟท้าย
จะเป็น Signature Light อยู่เหมือนกัน
สาม
เปลี่ยนดีไซน์ได้ สาม รูปแบบครับ
สามรูปแบบ
เหมือนด้านหน้าเลยก็คือ Classic Favor และ John Cooper Works ครับ
อ่า
ชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เอ ซี รองรับสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ส่วน ดี ซี สูงสุดที่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์ครับถ้าเราคำนวณเป็นเวลานะครับ
อืม
เอ ซี จะอยู่ที่ประมาณ ห้า ชั่วโมงจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย แล้วก็ ดี ซี สิบถึงแปดสิบ ครึ่งชั่วโมงครับผม
นี่โลโก้ครับ สวยงาม อ่า มาดูเลยครับ ภายใน John Cooper Works ไฟฟ้า เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ สอง สองตัวเลยนะ
สองฝั่งเลยครับผม
สองฝั่งเลยนะครับ
ฝั่งคนขับเนี่ยเขาจะได้ Memory Seat สองตำแหน่ง
อ่า
รวมถึงมี Active Seat เป็นเบาะนวดให้ด้วยนะครับ
อ่า นี่นะครับ ภายในไม่เหมือนกันนะ กับรุ่น เอ่อ น้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม
ใช่ครับ ตัวนี้เขาก็จะมีดีไซน์ที่เปลี่ยนไปนะครับผม
เนี่ย
สามารถ
ใช่
ไว้วางมือถือเป็น Wireless Charge ได้นะครับ มียู
ฮะ
เอส บี Type C สองช่องนะครับ
อ่า เนี่ย ไทสี่นะครับ แต่ตรงเนี้ยเหมือนกันนะ
ใช่ Toggle Bar ตัวนี้เหมือนกัน
คล้ายๆกันเออ
ฟังก์ชันเหมือนกันเลย
จอเหมือนกันนะครับ
จอเหมือนกันนะครับผม
แต่นี่ไม่เหมือนกัน
ตัว
นะครับ กับกับรุ่น
trim
เอส อี ไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้เฉพาะเฉพาะ
trim จะเป็น John Cooper Works เลย
เออ สวยงามนะครับ แล้วก็มี Head Up Display ให้นะฮะ แล้วมีอะไรอีก
ด้านในครับจะมีเรื่องของเครื่องเสียงนะครับผมที่เป็นแบรนด์ Harman Kardon นะครับ
Harman Kardon นี่นะครับ
เสียงดีมากๆครับ
ใช่ แล้วก็เป็นทองทองด้วยนะ
ใช่ครับ
นี่เป็นสีทองด้วยนะครับ
ด้านบนครับ คันนี้ก็จะได้หลังคาตัว Panoramic Sky Lounge นะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นหลังคานะมี
อ่า
Ambient Light ให้นะครับ รวมถึงม่าน
มีเป็นไลท์
เป็นม่านไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้านะครับ ก็จะใช้ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผมอันนี้
ปรับตรงนี้ได้ให้กุญแจนะครับ
ไม่มีกุญแจครับผม
พวงมาลัยก็พิเศษนะ ดูดิ นี่ เป็นเชือกแต่เป็นสีแดง เขียน John Cooper Works นะครับ แต่ตรงนี้ครับ มีปุ่ม boost ฮะ สิบวินาทีฮะ
สิบวินาทีครับ ได้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด ม้า อันเนี้ยพอเรากดแล้วครับผมศูนย์ถึงร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
พิเศษจริง
ห้าจุดเก้า วินาทีต้องบอกว่าขับสนุกมากๆครับ
อ๋อ เออ สรุปแรงม้าเป็นไงคันนี้
จากเมื่อก่อนเนี่ย สองร้อยสิบสี่ ม้า
อ่า
อ่า เป็น สองร้อยห้าสิบแปด ม้า ศูนย์ถึงร้อยเขาจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้า วินาที แล้วก็แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ
ซึ่งเดี๋ยวพี่จะไปลองคันนี้ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูว่าความรู้สึกพี่จะเป็นยังไงครับ เอาละครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ สำหรับเจ้า เจ ซี ดับเบิลยู John Cooper Works สามประตู ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ดูรายละเอียดแล้วนี่ยังคง ดี เอ็น เอ ของความซิ่งไว้อย่างเต็มพิกัดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่น สามประตูไฟฟ้าปกตินะฮะ การดีไซน์เนี่ยโดยเฉพาะเลยนะ ลวดลายต่างๆในรถนะครับ เอาละครับ เตรียมพร้อมนะครับ นี่เป็นรอบแรกๆก่อนนะครับ วอร์มอัพนะครับ ผมได้อยู่ท้ายสุดเลยนะครับ เราอยู่กันที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ และนี่คือการทดสอบ All New MINI JCW นะครับ หรือ John Cooper Works นะครับ สามประตูฮะ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ความสนุกสนานจะเพิ่มขึ้นจากรุ่นสันดาปแค่ไหนนะครับ แต่ตามสเปคแล้ว <laughs> เยอะนะครับ เพราะมันแรงเหลือเกินนะครับ ไฟฟ้านี่ โอ้โห ขับนี่แบบ อื้อหือ คล่องตัวเหลือเกินนะครับ ไฟฟ้ารู้กันอยู่แล้วนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า โอ้โห ดูครับ ขับนี่มันมากๆนะครับ โอ้โห นี่ แต่นี่ยังเหยียบไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องตามขบวนนะฮะ คันหน้าก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับ คันสีแดงหน้านี่ ตาม instructor แบบห่างเลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวตรงยาวนะครับ เดี๋ยวลองอัตราเร่งครับ ศูนย์ถึงร้อยนี่แบบ โอ้โห โอ้โห การ torque steer ยังคงมีอยู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของมินิเขานะครับ เรียกว่าตะกุยออกกันเลยนะครับ ถ้าเหยียบคันเร่งแล้วเนี่ย โอ้โห ถือว่าคล่องตัวมากๆ ช่วงล่างนี่หนึบนะครับ เฟิร์ม ไปเลยครับ ซิ่งกันแล้ว โอ้โห เบรก เบรกเบรกครับ นี่ เบรก โอ้โห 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 นี่มันของจริงครับ โอ้โห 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 นี่นะครับ จอห์นคูเปอร์ของจริง ไปเลย ยาวๆ โอ้โห ร้อยยี่สิบครับ เบรก อื้อหือ อื้อหือโอ้โหโอ้โห นี่ เบรกครับ เอาโค้งเอเปก โอ้ โอ้โห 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 สุด เบรก อู้ ครับโอ้ครับ เปลี่ยนโหมดครับ โกคาร์ทมาแล้ว feeling โอ้โห โอ้โหเสียงนี่ต่างเลยนะครับโกคาร์ท โอ้โห มีเสียงครับ โอ้โห เสียงนี่มันกว่าเยอะ โอ้โหดูเสียงครับ จากลำโพงฮะเสียง อ๋อนี่ อันนี้ต้อง cool down lap แล้ว เอาครับหลังจากที่ขับกันแบบสุดเหวี่ยงกันในสนามแบบ circuit กันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สนามจิมคาน่าเลยครับ
อุ้ย ชิดมากอ่ะ อืมต้องมันต้องออก ขวา เฮ้ยเห็นไหมเป็นไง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 
เอาครับวันนี้ถือว่าสนุกสนานกันอย่างเต็มที่นะครับกับเจ้า MINI John Cooper Works ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับช่วงล่างสไตล์ John Cooper Works แบบเต็มๆนะครับ ดี เอ็น เอ อยู่ครบสำหรับราคาของรถรุ่นนี้ครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าแมนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ